วิธีใส่ปั้มสูบน้ำเครื่องตัดหญ้า ใช้ประแจหกเหลี่ยม คลายน็อตยึดหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้า กับก้านเครื่องตัดหญ้าออกทั้ง3ตัว เมื่อคลายน็อตออกทั้ง3ตัวแล้ว ดึงหัวเกียร์ออกจากก้านเครื่องตัดหญ้า จากนั้นก็สามารถใส่ปั๊มหอยโข่งสูบน้ำเข้ากับเครื่องตัดหญ้าได้เลย โดยทำการหมุนตัวกรองเศษต่างๆ เข้ากับทางน้ำเข้า ประกอบชุดทางน้ำออก โดยใส่ท่อทางน้ำออก เข้ากับเกลียวล็อก ใส่ประเก็นยาง แล้วหมุนชุดทางน้ำออก เข้ากับปั๊มหอยโข่ง หมุนเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้ว ใส่ปั๊มหอยโข่งสูบน้ำเข้ากับเครื่องตัดหญ้า โดยดันปั๊มหอยโข่งเข้าไปให้สุด เมื่อสุดแล้ว ใช้ประแจหกเหลี่ยม ไขน็อตยึดปั้มสูบน้ำหอยโข่งกับก้านเครื่องตัดหญ้าเข้าให้แน่นทั้ง3ตัว ต่อสายส่งน้ำ หมุนน็อตตัวรัดสายส่งน้ำเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วจุ่มปั๊มหอยโข่งลงในน้ำ เปิดสวิตช์เครื่องตัดหญ้า สตาร์ทเครื่อง เมื่อสตาร์ทเครื่องติดแล้วทำการล็อกคันเร่ง โดยบีบคันเร่งเข้า แล้วกดปุ่มที่ด้านข้างเพื่อทำการล็อกไว้ จากนั้นก็สามารถสูบน้ำไปใช้งานตามความต้องการได้เลย และเมื่อใช้งานเสร็จทำการปลดล็อกคันเร่ง โดยบีบคันเร่งเข้า ดับเครื่อง ถอดสายส่งน้ำออกจากทางน้ำออก ใช้ประแจหกเหลี่ยม คลายน็อตยึดปั้มสูบน้ำกับก้านเครื่องตัดหญ้าออกทั้ง3ตัว เมื่อคลายน็อตออกแล้วดึงปั้มสูบน้ำออกจากก้านเครื่องตัดหญ้า ใส่หัวเกียร์สำหรับตัดหญ้า หมุนน็อตยึดไว้ให้แน่นทั้ง3ตัว เมื่อแน่นแล้วก็สามารถนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากร สวัสดีครับ